สวัสดีแฟนๆชาวไทยและแฟนๆจากทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาอัปเดตหลังจากที่ได้ประกวด Miss Universe 2020 ความรู้สึกตอนที่อยู่บนเวทีมันเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจค่ะ ที่เราเนี่ยได้เป็นตัวแทนผู้หญิงไทย ไปประกวดบนเวที Miss Universe ซึ่งเป็นเวทีที่ผู้หญิงหลายๆคนใฝ่ฝันนะคะ รวมถึงด้าด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนอยู่บนเวทีก็คือมันมีทั้งความสุข ความภาคภูมิใจ แล้วก็มีความปริ่มด้วยค่ะ ทุกครั้งที่แฟนๆที่เข้าไปดูเนี่ย ได้พูดว่า Thailand มันเป็นความขลัง มันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีพลังบางอย่าง หลังจากประกวดจบนะคะ รู้สึกเหงาอยู่เหมือนกันนะคะ <laughs> มันเป็นความรู้สึกว่า อ้าวจบแล้วเหรอ กำลังสนุกเลย กำลังรู้จักเพื่อนมากขึ้น เพราะว่าแน่นอนนะคะ การไปประกวดเนี่ย ไปประกวดกับสาวร่วม 73 ประเทศ มันยากที่จะทำความรู้จักทุกคน เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาผ่านไปมากขึ้นเนี่ย เราเริ่มรู้จักแต่ละคนเพิ่มมากขึ้น เรารู้จักคนนู้นเพิ่มมากขึ้น คนนี้เพิ่มมากขึ้น มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า อ้าวหมดเวลาแล้วหรอ เรากำลังสนุกกับการที่จะรู้จักเพื่อนๆเพิ่มมากขึ้นค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าจริงๆประกวดจบลงแล้วเนี่ย มันเต็มไปด้วยความสุขนะคะ ที่สาวงามจากแต่ละประเทศเนี่ยมีให้กัน ทุกคนก็หันมากอดกัน แล้วก็บอกว่า เอออย่าลืมไปเที่ยวประเทศฉันนะ ทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ก็มีประสบการณ์นี้ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากค่ะ สำหรับด้านะคะ ด้าคิดว่าการประกวดครั้งนี้เนี่ย ด้ามากกว่า 100% อีกค่ะ เพราะว่าด้าตั้ง mindset ตั้งแต่ก่อนบินไปแล้วว่าการไปประกวดครั้งนี้เนี่ย เราจะไม่แบกความหวัง ความคาดหวังของใคร แต่การไปครั้งนี้เนี่ย เราจะทำทุกวันให้ดีที่สุด เราจะ enjoy ทุกโมเมนต์ เพราะด้าเองเนี่ยรู้ตัวว่าความรู้สึกเนี่ยมันออกมาจากสีหน้าและสายตาเรา สายตาเราเนี่ยเป็นอะไรที่โกหกไม่ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นไปเนี่ยเราคิดไว้เลยว่าเราจะมีความสุข เราจะ enjoy เราจะทำความรู้จักเพื่อนทุกคน แล้วก็ take in ทุกโมเมนต์ ไม่ว่าจะเป็นระหว่างการเก็บตัว การทำกิจกรรม การทำความรู้จักเพื่อน หรือแม้กระทั่งทุกก้าวที่เดินบนเวที มันคือความสุขล้วนๆเลยค่ะ ไม่เคยรู้สึกท้อ แต่มันก็มีเหนื่อยบ้าง เหนื่อยกาย แต่เราไม่เคยเหนื่อยใจนะ มันเป็นแค่ความรู้สึก โอเค งั้นวันนี้เราก็นอน เราทำเต็มที่แล้ว พรุ่งนี้ตื่นมาเริ่มต้นใหม่ จะเป็นอย่างนี้มากกว่าค่ะ แต่มันคือความสุขนะคะ เพราะว่าตอนไปเนี่ยเราแบบเต็มที่มาก มันคือครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ ก็เลยไม่รู้สึกท้อเลยค่ะ แต่ประกาศผลเข้ารอบ 10 คน ตอนนั้นคิดอะไรอยู่ ตอนนั้นเอาจริงๆ ถ้ามันเป็นความรู้สึกบนเวทีเนี่ย ทุกอย่างมันผ่านไปทั้งเร็วและช้านะคะ มันเหมือนมันช้าเพราะว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่จะประกาศชื่อเราสักที เราจะอยู่หนึ่งในนั้นไหม แต่มันก็แอบเร็วที่ว่าเขาก็ประกาศปุ๊บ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  อัน 1 2 3 4 ไปเป็นอย่างนี้ พูดถึงเรื่องชุด ทำไมถึงเลือกสีทองวัน prelim ทำไมถึงเลือกสีน้ำเงินวัน final จริงๆต้องบอกก่อนว่าทั้งสองชุดเนี่ยเป็นชุดที่สวยมากๆเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณValentia แล้วก็โอ๊ตกูตูด้วยนะคะ แต่ก็Privé ด้วยค่ะสามห้องเสื้อนี้นะคะ ที่ทำชุดให้ด้าเลือก แต่ว่าด้าเนี่ยเลือกที่จะใส่สีน้ำเงินวัน final เพราะว่ามันมีภาพในหัวค่ะ ด้าคิดไว้แล้วว่าเห็นตัวเองใส่สีน้ำเงินอยู่บนเวที แล้ว story ของชุดนี้มันก็คืออแมนด้าจากอันดามันอะมันคือคลื่นทะเลที่ story มาจากที่เราเนี่ยเป็นเด็กภูเก็ต มันก็เลยทำให้เรารู้สึกมีพลังและขลังทุกครั้งที่ใส่ชุด มันคืออารมณ์ที่ใส่แล้วแบบขนลุก แล้วอยากจะเดินให้ทุกคนเห็น แล้วก็สีทองเนี่ยเป็นชุดที่สวยมากด้วยนะคะ แล้วก็มี story ที่ดีก็คือเป็นพลุ เป็น fireworks ซึ่งมันก็มีความ modern ที่มันเป็นเอวลอย ที่ดาชอบมากเลย ชอบทั้งสองชุดเลยค่ะ ผลงานในอนาคตจริงๆตอนนี้ก็เพิ่งจะเป็นแรกของการได้มาถึงประเทศไทยนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ยังกักตัวไม่เสร็จเลย ยังไงก็ฝากให้ทุกคนติดตามกันแล้วกันนะคะ เพราะว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยด้าเชื่อว่ามันจะมีประตูหลายบานที่จะเปิดให้ด้า เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามผลงานในอนาคตของด้ากันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณจากใจเลยที่คอยเป็นกำลังใจให้ด้าตั้งแต่วันประกวดถึงวันนี้เลย ขอบคุณที่เห็นถึงความตั้งใจของด้าในการประกวดครั้งนี้ ทุกก้าวที่ด้าเดินบนเวทีเนี่ยมันคือความภาคภูมิใจที่เราได้เกิดมาเป็นคนไทย และได้เกิดมาเป็นคนที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยอ่ะ มันเป็นอารมณ์ที่โหแบบ <laughs> มีวันนี้ได้ด้วยก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ขอบคุณแบบขอบคุณจากใจเลย ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ ที่ทำข่าวเกี่ยวกับดาด้าแล้วก็คอยให้กำลังใจด้ามาตลอดเลยด้าอยากจะขอบคุณพี่ๆทุกคนจากใจจริงเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ